สวัสดีนะครับ พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะฮะ กับสาระน่ารู้เกี่ยวกับงานไฟฟ้านะครับ ที่ท่านสามารถทำเองได้ แนวทางครับแนวทางเนาะ ก็ต่อคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่เขาถามมาว่าเอาเมนไฟเข้ายังไงในกรณีที่เสาไฟฟ้าอยู่หน้าบ้าน บ้านเป็นทรงโมเดิร์นเนาะ ทรงโมเดิร์นโอเค ทรงโมเดิร์นหลังคาเมทัลชีต ทุกคนน่าจะเคยเห็นอยู่นะครับ อ่ะอันนี้ผมอยู่บนหลังคา นะครับ เห็นไหมครับนี่ชุดหลังคา อันนี้คือหน้าบ้านนะฮะ หน้าบ้าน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  เห็นเหล็กตรงผมยึดไหมฮะ มันจะมีหลังคาหลั่นอยู่2ชั้นแล้วมันจะมีเขาเรียกอะไรแผ่นเขาเรียกอะไรแผ่นไม้เชอร่าเหรอ ด้านในจะเป็นเหล็กนะครับ เห็นไหมครับ ผมเอาสายเมนเข้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ใกล้เสาที่สุดนะฮะ ที่มันจะไม่เกะกะ ทางเข้าของบ้านละกันเนาะประตูรั้วอะไรก็ว่าไป ผมยึดตรงมุมตรงนั้นนะจากนั้นข้างในอ่ะ มันจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเหล็ก กล่องผมร้อยน็อตนะ ผมเจาะทะลุและร้อยน็อต เนี่ยครับเห็นไหม ผมใส่น็อตเบอร์14ยาวประมาณ4นิ้วเข้าไปข้างใน ข้างในเป็นเหล็กกล่อง3หรือว่ากล่อง4ผมจำไม่ได้แล้วผมก็ร้อยน็อต นะเห็นไหมฮะแล้วผมก็ทำเป็นเนี่ยมาเนี่ยเห็นไหม เป็นสายเมน ไปนู่น เห็นเนาะ ผมไปตั้งเสา3นิ้วเหล็กอยู่ตรงนั้นอีกหนึ่งต้น เนาะเป็นเสาผ่าน และไอเสาที่ผมจะเอามิเตอร์อยู่ตรงนู่น เห็นนะมีเสาอยู่2ต้น ผมเลือกเอาเลยต้นใดต้นหนึ่งนะครับเนาะ ไอ้ต้นซ้ายมือน่ะมันเป็นต้นที่อยู่ปากซอยเข้าไปข้างในนู่น ไอ้ต้นขวาเป็นต้นหลักนะครับ เนี่ยเขาให้ผมเลือกเอาเลย เอามิเตอร์ ผมยิงข้ามถนนไปนะครับไปหาที่เสา ความสูงจากเสานี่ก็อยู่ที่ประมาณ5เมตร20ผมฝังไป80เนาะเสามันอยู่ที่ประมาณเนี่ย6เมตรฝังไป80 70เหลือประมาณ5เมตร20ถามว่าสูงไหมเหลือๆฮะเหลือๆเนาะแล้วผมก็ใช้เสาเหล็กด้วย3นิ้วเนาะคาดน้ำเงิน เส้น1,000 กว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ หาซื้อทั่วไปเยอะแยะ นะครับ แล้วผมก็ไปนู่นไปเลย เห็นไหมฮะ ข้ามถนนนิดนึงเนาะ ข้ามถนนนิดนึงเพราะว่าฝั่งเมนหลักอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นของถนนเนาะผมก็ต้องข้ามถนนเห็นไหมครับนี่คือหน้าบ้านของเขานะ อ่ะรถผม รถทำงาน นั่นนะฮะ ก็เนี่ยฮะ การนำเมนเข้าบ้านในกรณีที่บ้านเป็นเมทัลชีท หลังคาเมทัลชีทแล้วเป็นทรงโมเดิร์น นี่คือ หลังคามุกหน้าบ้านเขาเนาะ อันนี้คือหลังคาใหญ่หลังคาใหญ่เห็นไหมฮะนี่นี่นี่เนาะเห็นเนาะ โอเคนะครับ เนี่ยฮะแนวทาง รัดพีฟอร์มหัวท้าย เอาเมนขนาดเท่าไหร่ สายเบอร์อะไรผมก็ใช้สายเบอร์25อลู ทองแดงเบอร์16นะครับ เชื่อมด้วยสลิป แล้วแต่ จะแคมก็แล้วแต่ ผมใช้แบบสลิปไบเมทัลเนาะข้างหนึ่งเป็นทองแดงอีกข้างหนึ่งเป็นอลูมิเนียม16ทองแดงแล้วเอามาเชื่อมต่อกับอลูข้างนอกเห็นไหม สายผมก็ mark เป็น ปลายสายนะฟ้าน้ำตาล รัดพีฟอร์มหัวท้ายแค่นี้แหละ ก็ไปเนี่ยเห็นไหมฮะ ตรงกลางก็รัดแล้วรูปผูกไทยวาย ฝั่งนู้นตรงนู้นก็เป็นพีฟอร์ม แล้วก็เผื่อลงหาเสา เผื่อลงหาเสานี่คือเผื่อลงหามิเตอร์แค่นั้นแหละครับจบ เห็นไหมฮะ นี่คือชุดเมนของผมตรงมันตัวมะม่วงมันบังเนาะขอโทษด้วยเห็นไหมมานี่มาเห็นไหมครับ มันก็ทำแบบนี้แหละเขาทำกันแบบนี้แหละครับ แล้วถามว่ายิงสายไฟตรงเนี้ยมันเกะกะไหมไม่เกะกะนะเพราะมันมากับรั้ว เรียบไปกับรั้วนะแล้วก็ไปใส่เสาตรงนู้นแล้วก็ยิงไปหาเสาต้นนู้นโอเคนะครับ ตอบคอมเมนต์ พี่คนนึงเขาถาม หน้าบ้านเป็นแบบทรงโมเดิร์นมีเมทัลชีทมีอะไรจะยึดยังไงจะใส่เสายังไง ตามนี้เลยผมใช้แค่เสาต้นเดียว นะครับแล้วก็ยิงขนานมาเลย กับรั้วมาเข้าตรงมุมบ้านเห็นไหมฮะ เนาะจบเนาะจบนะครับ แนวทางครับผมไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะชอบกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์นะครับกด Subscribe ผมด้วยขอบคุณครับ